นี่คือ sound card ชุดเริ่มต้นรุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ Bonkyo นะครับ มีชื่อรุ่นว่า sound card Z5 เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันและการใช้งานของ sound card Z5 กัน แถวข้างบนนะครับ ไว้ปรับแต่งเสียงไมโครโฟนนะครับ เสียงแหลม เสียงกลาง แล้วก็เสียงเบส เราสามารถปรับได้จากตรงนี้เลยนะ ส่วนข้างล่างตัวที่ 1 ไว้ปรับเสียงเพลงที่เข้าภายในไลฟ์ของเรานะครับ
มเหลือใจแห้งถูกแย่งเอาเจ้าไป คือสิตายตอนนี้เจ็บหลาย
ส่วนตัวที่2นะครับ ไว้ควบคุมเสียงมอนิเตอร์หรือเสียงหูฟังของเรานั่นเอง ไม่มีผลต่อไลฟ์ของเรานะ ส่วนตัวที่3 Record คือเสียงที่เข้าไปในไลฟ์ของเราทั้งหมดนะครับ ผมแนะนำไว้เปิดไว้สุดเลยนะ ส่วนฝั่งนี้ตัวที่ 1 ไว้ควบคุมเสียงของไมโครโฟนนะครับ Test Test เสียงไมโครโฟน Test Test เราสามารถปรับได้จากตรงนี้เลย ส่วนข้างๆกันคือ Reverb เราสามารถปรับ Reverb ได้จากตรงนี้เลยนะครับ Test Test Reverb Test Test เราสามารถปรับเล่นได้เลยนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของปุ่มกันบ้างนะครับ ฝั่งนี้ไว้ปรับเสียงของไมโครโฟนนะครับ มีเสียง Original เสียง Pro เสียง Pop เสียง MC แล้วก็ KTV เสียง Original เสียง Original เราไม่สามารถเพิ่มหรือลด Echo ได้นะครับ เสียงของโหมด Pro เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย เสียงของโหมด Pop เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้ ต่อไปเสียงของโหมด MC เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ และเสียงสุดท้ายเสียง KTV เสียงที่ได้ก็จะประมาณนี้เลย ต่อไปแถวข้างล่างนะครับ ตัวที่ 1 ไว้ตัดเสียงร้องออกจากเพลงนะ
คือเก่าบ่มีไผมาพราก จากการโอฮะโอฮะโอฮะโอ
ส่วนตัวที่ 2 คือโหมด dot หรือโหมดลดเสียงเพลงเวลาพูด
มาสีด้วยเมตตาสร้างทานบา
Test โหมดลดเสียงเพลงเวลาพูด
พระนางนี้ให้พรามตาม
โหมดนี้ก็ทำออกมาได้ดีเลยนะครับ
ดังลั่นสวรรค์สันสถาน
ส่วนปุ่มที่ 3 คือปุ่ม Loop Back หรือปุ่มไว้ใช้กับคอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้นะ ข้างๆกันก็คือโหมดตัดเสียงรบกวนนั่นเอง ส่วนปุ่มสุดท้ายคือปุ่มควบคุมแสงไฟ RGB บนเครื่องของเรานะครับ มีให้เราเล่นมากกว่า 10 รูปแบบ ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้คือ Sound Effect ก็มีลูกเล่น Sound Effect ให้เรามากถึง 13 เสียง เดี๋ยวเราไปฟังกันทีละเสียงเลยนะครับ
么么哒，哇。
Welcome to
และใน 13 เสียงนี้เรายังสามารถ custom เองได้อีก 4 เสียงนะครับ ใน 4 ปุ่มนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนเสียงได้นะครับ ต่อไปข้างล่างก็มีโหมด Voice Change หรือโหมดเปลี่ยนเสียงมาให้เราด้วยนะครับถึง 4 เสียง เดี๋ยวเราไปฟังกัน
เสียงที่หนึ่งเสียงผู้หญิง
เสียงที่สองเสียงผู้ชาย
เสียงที่สามเสียงเด็ก
เสียงที่สี่เสียงมอนสเตอร์
ข้างๆกันก็จะเป็นปุ่มบลูทูธนะครับ ตรงนี้นะ และตัวใหญ่ๆนี้ก็คือปุ่มปิดเปิดเครื่องนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับลูกเล่นและฟังก์ชันของ sound card Z5 ใครสนใจจิ้มตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ